สวัสดีครับ คันไหนของพี่สัน มาแล้วนะครับนก 4x4 คันไหนนอเนี่ย จำกันได้หรือเปล่าสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ไหนไหนไหนพี่ช่างใหญ่ แกขับเองเลยเหรอเท่าแก่นะครับ สวัสดีครับพี่ช่างใหญ่
พี่จะไม่เป็นเจ้าของเพจรถไถไทยประดิษฐ์
ครับผมใช่ครับ
<laughs> รถตักไทยประดิษฐ์
รถตัก
รถจากใจเนี่ย
ไทยประดิษฐ์
ของผมคันไหนวะเนี่ยผมจำไม่ได้เลย
ซ้ายนี่ครับ
คันนี้เลยใช่ไหม
ซ้ายนี่ครับ
อันนี้นกนะครับ141
นี่แหละที่พี่สันไปทำมาเนี่ยเอาหก
โอ้ 4x4 พี่ผมลืมอ่ะล้ออ่ะ
พี่ทำมาหลายคันเลย
สี่คันครับเพิ่งลงไปคันหนึ่ง
ล้ออ่ะผมลืม
ลงตรงไหนมานะ
ผมสั่งเขา
ไปลงตรงไหนมานะ
ไป
650
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองพิจิตรนี่แหละ
อันนี้ล้อของปืนใหญ่คู่นะครับอันนี้ยาง9แต่ว่าผมสั่งในเพจ ผมสั่ง650แต่ว่ามันเขาส่ง600มาให้อ่ะมันจะได้หรือเปล่า แหมพลาดอย่างแรงเลย ผิดหวังมากซื้อของใน Shopee Lazada อย่างนี้แหละพี่ผมโดนตลอดเลยสั่งอันนึงได้อันนึง <laughs> ขับลงเลยใช่ไหมพี่
ลงซ้ายไม่ได้ครับมันขี่ครับ ปล่อยลูกแกเสียลง
แล้วเจ๊ไม่มาเหรอ อ๋อ
ไม่มีอะไรแบตเตอรี่ด้วย
โอ้มาฐาน <laughs> เดี๋ยวผมจะไปยกล้อโชว์นะครับท่านผู้ชม ไอ้ บันได ไฟฟ้า
แล้วอีกสองคันไปลงไหนลูกพี่
คันหนึ่งไปพะเยาครับคันหนึ่งไป
เดี๋ยวจะเอาลง นี่เลยนะครับ โหดมาก อ๋อมีบันไดอย่างกันนี้
เราก็คิดว่านึกว่าจะถอยลงที่ปิดดิ
<laughs> อ๋อล็อกตรงนี้พอดี
ครับเดี๋ยวตรงนี้เลยเหรอ
แน่ใจนะพี่ พี่มีเบรกไหม
ก็บอกขึ้นเถอะ
มาดูพี่เขาลงหน่อยนะครับ
ว่ามันเสียงปวดเว้ย แล้วบอกอีกล้อห่าง ไหนอ่ะ
เอาหินออก โอเค เบรกอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาติดกันชนไม่ได้ล้อของท้ายเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่จะถอยลงเลยนะครับ
อ๋อมันเบรก
นี่นะครับระบบ 4x4 พี่มันไม่หงาย
เฮ้ยพี่มิน ได้ เดี๋ยว
พี่เอระวังนะ <laughs> เสียวเหมือนกันนะครับ
หลังเครื่องล้อยางมาบังไว้ก่อน
เออนั่นแหละเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โอ้ยกล้อ เออลงแล้ว ยกล้อเลยนะครับผม เออ ฮะ ยังไม่ได้ใส่เครื่องเลยขับได้แล้ว เอ้ยนี่นะครับยังไม่ได้ใส่เครื่องเลย
ใช้ไดเดินเหรอพี่
ระบบไดสตาร์ทนะครับ
เนี่ยก็เป็นอันนี้เกียร์หนึ่งวะเกียร์นี่ถอยอ่ะ
อืม
เดินหน้า
อ่า
อันนี้ก็ว่างยกขึ้นว่าก็หลบซ้ายขวาก็เหมือนกันสามแล้ว
ครับครับ
ตามแล้ว
โอเค ไม่ได้
ใช้ไดเดินใช้ไดเดินไม่มีเครื่อง
สุดยอดมาก พวงมาลัยเดี๋ยวผมลองหมุน
power ครับเบาลื่น
โอ้เบามาก
power ด้วย
<laughs> เดี๋ยวเอาเครื่องมาใส่ พี่ต้องเทสระบบให้ผมดูด้วยใช่ไหม
ได้ใช่
ครับครับ ก็จะมีชุด
เกินละ
ใบดันนะครับผม
โอเค
ดันหน้า ต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่า
อันนู้นน่ะ
อันนี้เนาะ
การทุลัง
<laughs> เดี๋ยวไม่อยากจะโชว์คานสามนี่นะคานสาม
ชอบมากการสามพี่สัน
<laughs> ผมออกแบบมาอย่างดีนะแต่ว่าผลงานออกมาไม่รู้
ไม่เห็นเมื่อกี้มันอะไร การสาม ผมเห็นในสนามมันยังสวย ผมนึกว่ารถเก๋งผักกันตลาด
<laughs> มันยัง ไม่เสร็จ เออมันเสร็จก่อนเดี๋ยวพี่เอคนอุตส่าห์ตั้งใจทำ
ผมคิด รถเก๋งผักตลาด โอ้ได้ใจทำด้วย
เดี๋ยวประกอบสักครู่นะครับผม แล้วก็วางเครื่องก็ลองเดินดู รอบไม่ได้แน่นอนแล้วผมจะไปซื้อใส่ได้ไหมวะเนี่ย
นี่ครับมีไฟเดินหน้า
รอบไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่า
แต่จะหลักร้อย
ตอนนี้ก็เอาเครื่อง turn แล้วนะครับ เอาตัวนี้ใส่ไปก่อน180 turn ได้ไหมพี่
เครื่อง
ได้ไหมเครื่อง180
เครื่องรถแบบเดียว
ครับ ลืมบอกไปครับว่าเผื่อนิดนึง
ไม่เคยเห็น เคย
<laughs>
เล่นหน่อย
ถ้า180มันน่าจะเต็มซุ้ม
ฮะ21บอก
อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ มองดูในกล้องอาจจะ คันใหญ่นะ
อะไรอะ
ตามจริงก็ใหญ่อยู่นะ
รถเหรอ มันจะพอๆกับหัวเทิร์นรุ่นเก่าอะ
ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
รถหัวเทิร์นอะ
เออ
รถนั่งขับหัวเทิร์นสมัยก่อนอะ
เออเออเออ
แต่ว่านี่มันจะดูเยอะเล็กกว่าหน่อย
ครับ ครับครับ
ใช่ไหม
ใช่
เล่นอีกนิดนึง
วางเสร็จแล้ว
เดินสายคันเร่ง
เหลือสายคันเร่ง เหลือเดินสายคันเร่งนะครับเราจะลองเดินดู
จากเครื่องธรรมดาก็จะเป็นเครื่องสตาร์ทมือแล้วทีนี้
ชอบตรงสตาร์ทมือนี่แหละ
จากเครื่องธรรมดาก็จะเป็นสตาร์ทแบบ
สตาร์ทแบต
<laughs> สตาร์ทแบตนะครับ
เราต้องใส่เกียร์ว่างสตาร์ทเสมอแล้วก็อีกข้อที่ข้อห้ามอีกที่สามก็คือห้ามเหยียบคลัตช์สตาร์ทโดยเด็ดขาดมันจะทำให้ไดสตาร์ทไหม้
อ๋อ อ๋อ คือต้องให้สายพานมันตึงไปเลย
ครับก็คือถ้าเราเหยียบปุ๊บ โมเดลตัวนี้มันจะไม่หมุนเมื่อมันไม่หมุนไดสตาร์ทก็จะฝืดทันที
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะทำให้ไดสตาร์ทไหม้ได้
แล้วก็ต้องยกวาล์ว
ยกวาล์วครับ
ครับ
อันนี้เป็นสายพานปั่นแล้วปั๊มไฮดรอลิก
ปั๊มไฮดรอลิกครับ ก็อยู่ข้างล่างนี่แหละครับเรียกให้เรียกหน่อยนึงแล้วก็ ยกวาล์วขึ้น
โอ้ขาเกียร์ขาเกียร์ <laughs> เอ้ยติดแล้วโอ้ย
ใจ
สตาร์ทมือ
ปรับผ่านหลังหน่อย
นี่ปรับผ่านหลังได้นะครับ
ที่แบต ตาม
แล้วลูกนึง พอมันจะไปปั๊มเย็นครับ
คันเร่งอ๋อนี่คันเร่ง
ร้าน
ฮะ
ไอ้แคมป์เนี่ย
แคมสูบน้ำ <laughs>
แรกมา
อ่า โอ้ยกล้อ โอ้โห
ไปดันหรอ
ครับไปตรงทางโค้ง
แก้วมาได้หรอแก้ว
เดี๋ยว
วิดีโอเหรอ
เข้า PTO
เข้าวิดีโอ
ใส่ไปเลยก็ได้พี่ใกล้ๆเอง
ตอนไหนก่อน
ขับสี่นะครับไม่ต้องสวน
นี่ขับสี่นะครับโอ้สุดยอดไปเลย ไปตรงทางโค้งนี่เลย โอ้ย ไป โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไปไหน